ตัวลบดีมีคุณภาพต้องชุนหลีมืด ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง 67% เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับก็ เราอยู่กับรีวิวของน้องชุนหลีมืดนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงซีรีส์ของตัว Special League นั่นเองนะครับ ก็เราก็จะเอาตัวสีดาวที่น่าสนใจมาหลายตัวนะ ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้สามารถเอาสวมผมทำการสวมวิญญาณของดรูอิดแสงเข้าไปให้กับชุนหลีมืดตัวนี้แล้วก็โอ้มาใช้งานได้ดีจริงๆนะครับ เป็นตัวลบที่มีคุณภาพมากๆนะแต่ว่าตัวนี้ก็คือว่าไม่ได้ใช้ได้แค่ใน Special League อย่างเดียวนะถ้าเพื่อนๆได้มาตัวนี้ถือว่าเพื่อนๆโชคดีมาก เพราะเป็นตัวลบที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพมากเลยนะครับ แล้วก็ทำไมมันถึงเป็นตัวลบที่มีคุณภาพล่ะ เรามาดูกันครับผมณเลเวล40 นะฮะชุนหลีมืดนะเป็น monster ธาตุมืดนะครับผมเนี่ย HP อยู่ที่ 1215 นะครับ ก็ถือว่าเป็น HP ที่ค่อนข้างใช้ได้สำหรับสาย support นะครับ Attack พอใช้ได้ทีเดียว 692 นะครับ Defense 604 นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างต่ำอยู่หน่อยนึงนะ แต่ Speed ของชุนหลีเนี่ยตระกูลชุนหลีนะครับผมก็หรือว่า Blade Dancer นะครับ ถ้าเป็นของ Summoners War Original นะ ก็จะค่อนข้างสูงมากอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนี่ยก็คือถ้าเป็น ตัวธาตุมืดก็จะเป็นชุนหลีมืดนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวของ Summoners War Original เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ Vereesa ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็ skill ก็จะเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าก็จะเป็นตัวของ Summoners War Original Skin ก็จะมีความแบบสวยแตกต่างกัน แต่ว่าตัวนี้มันเปลี่ยนคอร์สได้ด้วยอิจฉาจังนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ skill กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ skill ของน้องกันนะครับ เนี่ยฮะ ก็ skill ของน้องนะ ก็ท่าที่3เนี่ยนะครับ ตัวที่เป็นท่าเปิดของเธอเลยคือคิโคโชนะครับ เป็นการโจมตีศัตรู3ครั้งนะครับ ด้วยพลังที่รุนแรงนะฮะ แล้วก็ในแต่ละฮิตเนี่ยมีโอกาส 80% นะครับที่จะลบ debuff ออกทั้งหมดนะ ลบ debuff ทั้งหมดออกจากศัตรูนะครับผม แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดดาบหัก และนอกจากนั้นติด glancing ด้วย คือเรียกได้ว่าโดนไปทีเป็นง่อยเลยทีเดียว แทบจะทั้งทีมเลยนะครับ glancing กับดาบหักนี่คือเป็น debuff สำคัญในการตัด damage ที่ดีมาก คือฝั่งศัตรูเนี่ยก็จะแบบโอ้ยตีเราค่อนข้างจะเบามากหลังจากที่โดนเอฟเฟกต์ทั้งหมดนะครับ ถ้าอัพ skill นี้เต็มนะครับ activation ของการลบ buff เนี่ยจะอยู่ที่แบบ 100% เลยนะครับ คือการันตีการลบได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็มีโอกาสติด res ด้วยนะ ต้องระวังด้วยนะครับ เอาละครับ แล้วก็ตัว cooldown ของ skill อยู่ที่ 4 turn ถือว่าค่อนข้างจะ ไม่ช้ามากเท่าไหร่นักใช้งานได้นะครับ นี่ครับท่าที่ 2 นะครับ <laughs> ไฮเยเคเลเกสกยาคู <laughs> ก็เป็นท่าโจมตีต่อเนื่องแล้วกันนะเป็นการโจมตีสู้3ครั้งนะครับ ด้วยการเตะที่รวดเร็วนะครับผมก็มีโอกาสในการโจมตีแต่ละครั้งมีโอกาส 40% นะครับผมในการลด attack bar นะครับซึ่งถ้าเกิดว่า attack bar ศัตรูเหลือ0เนี่ยนะครับในการโจมตีหลังจากที่ในรอบที่ศัตรู attack bar เหลือ0เนี่ยจะเป็นการตีทะลุ def ซึ่งถือว่าแรงใช้ได้ทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยคือต่อให้แบบว่าทำเป็นสาย support tank ยังเตะได้แรงเลยสำหรับท่านี้นะครับ ก็ cooldown อยู่ที่3 turn นะครับ และท่าแรกนะคิโคเคนนะท่านี้เป็นการโจมตีศัตรู1เป้านะครับ ก็ สามารถที่จะลด attack bar 30%ได้ด้วยโอกาส 50% อัพถ้าอัปเกรดเต็ม activation หรือโอกาสในการลด attack bar ก็อยู่ที่ 75%ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ rune ที่ใช้นะก็เดี๋ยวเราเอามาลองกันแบบรูปแบบทั้ง2แบบ2รูปแบบใน PVE ก็จะเป็นแบบรูปแบบการเปิดก่อนนะครับแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือจะเป็นของ World Arena ผมจะเอาวิญญาณดูอิดแสงมาสวมเข้าไปในน้องแล้วให้เพื่อนๆดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาส่วน Artifact นะก็คงเน้นแบบเป็นพวกแบบเป็น accuracy นะครับน่าจะต้องเป็น accuracy ของท่า3อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า accuracy ไม่พอนะครับก็อันนี้เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูนะครับอันนี้เล่นเป็นสาย damage รุนแรงนะอันนี้คือแบบว่าผมก็ลองเอา rune ของโพล่ามาเล่นนะครับมา test กันนะครับ เนี่ยก็เดี๋ยวเราปุ๊บใช้ทีมนี้นะเดี๋ยวเราตัดโพล่าออกซิว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็นี่ครับจะลองเอาน้องชุนหลีมืดของเราเนี่ยเราจะดูชุนหลีมืดในมุมของการที่เป็นตัวเปิดขึ้นมานะอันนี้เป็น skill test นะครับ เดี๋ยวเรามาทำ skill test นะครับผมของน้องชุนหลีมืดกันนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องชุนหลีมืดเนี่ยจะสามารถใช้ท่าแต่ละท่าแล้วเกิดเอฟเฟกต์อะไรกับเกมบ้างนะครับเนี่ยฝั่งสตูมีวิวหมดเลยนะครับผมเนี่ยเป็นสามมืดนะเทมากผมเอาคิโคโชยิงไปก่อนเลยนะครับเนี่ยปึ้งปึ้งปึ้งเห็นไหมฮะการยิงคิโคโชเนี่ยก็ทำให้ติดอยู่3อย่างนะครับติดอยู่2อย่างนะครับนั่นก็คือลบจะทำการลบ buff ใช่ไหมครับแล้วก็ทำการติดดาบหักกับ glancing หรือว่าก็คือตีฉลับนั่นเองการตีฉลับเนี่ยมันลด damage ได้ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูท่า2กันนะเดี๋ยวปล่อยให้ฝั่งโน้นวิ่งไปก่อนนะครับ จัดการได้ก่อนนะตุ่ม นะมีการฮิวนะฮะปึ้งปึ้งเกิดขึ้นนะปึ๊บ ปั๊บเดี๋ยวเราลองมาดู damage นะครับเดี๋ยวเราลองมาดู damage ของ น้องชุนหลีกันในท่าที่2นะปึ๊บ นี่ก่อนแล้วกันเนาะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แรงมากนะเงามืดนะเดี๋ยวเรามาเตะนะครับผมเจ้าตัว เงามืดดูนะครับว่าจะ damage เท่าไหร่นะเรา attack bar ก่อนนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมฮะเป็นหมื่น <laughs> เป็นหมื่นเลยถ้าเกิดว่าทะลุ def โอ้โหถือว่าแรงอยู่นะครับแรงอยู่นะเดี๋ยวเราจะไปดูในคอนเทนต์ที่เป็น RTA กันบ้างตัวนี้ก็เป็นตัวเปิดที่ดีนะตัวเปิดที่ดีนะครับใช้งานได้ค่อนข้างดีทีเดียว นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูในSpecial League ที่เราใช้กันดูบ้างนะครับก็สำหรับใน Special League นะผมก็เนี่ยสวมวิญญาณดูอิดแสงให้กับน้องชุนหลีมืดเลยทีเดียวนะครับก็น้องชุนหลีมืดเนี่ยก็เรียกได้ว่าโอ้ก็จะทำตัว accuracy ได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเรามาดูเป็นตัวที่เป็นวิลิซ่าเนี่ยนะครับหลังจาก Awaken แล้วเนี่ยมันน่าจะแบบเป็นโบนัส accuracy นะถ้าจะไม่ผิดนะเลยทำให้ตัวนี้ทำ accuracy ได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับเอาละก็สำหรับชุนหลีมืดนะเนี่ยก็ rune ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับก็จะเป็น stun view นะครับผมแล้วก็เนี่ยเน้น accuracy ทำจังหวะในเกมนะแล้วก็เนี่ยใช้ artifact เป็น attack นะเพราะว่าท่าของเธอเนี่ยก็จะเน้นกับการโจมตีได้ระดับหนึ่งนะครับคือสามารถที่จะข้อดีของเธอเนี่ยก็คือการโจมตีของเธอจะมีการเพิ่มเติมจาก attack ต่างๆด้วยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราลองมาดู replay กันที่เราเอามาเล่นกันสนุกๆนะครับ ตัวนี้เปิดได้ดีตัวนี้เปิดได้ก็นั่งดีนะครับ My Battle นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ อันนี้ก็ไต่ไล่ๆขึ้นมานะครับถือว่าสนุกอยู่ทีเดียวนะสำหรับวีริซ่าหรือว่าชุลีมืดนั่นเองนะครับ นี่ฝั่งนู้นก็เริ่มเป็นฮาร์กมาเลยนะครับผมก็เนี่ยเอาวิริซ่าใส่เข้าไปมีแวมไฟด้วยนะแวมไฟเอาไว้แก้โลโบนะฮะโลโบนี่เขาน่าจะเรียกได้ว่าโหได้รับความนิยมสูงมากนะนี่ฮะคิโคโชปุ้มปุ้มเห็นไหมฮะพอเรายิงคิโคโชเข้าไปเนี่ยถ้าเราใช้เป็น rune stun นะมันจะทำจังหวะเกม stun ได้ด้วยนะครับแล้วก็นี่ก็คือแม่นางแซ่ลมฟาดแหลกนะ <laughs> ก็อยู่ในรีวิวที่แล้วนะครับไปดูกันได้นะตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีนะครับ นี่ครับแวมไฟนะเห็นไหมถ้า2ก็เตะก็สามารถเก็บได้เลยด้วยนี่ขนาดว่าทำเป็นสายแบบ support นะแล้วก็เน้น HP อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ยังแบบเอ้ยทำเกมได้เลย นะครับนี่ปุ๊บ ก็ จบไปหนึ่งเกมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ อันนี้ต่อนะครับ นี่นอตแมนนะ ปึ๊บนี่เอาแซ่มืดเข้าไปเอ้ยเอาไอ้เจ้าตัวชุนหลีมืดเข้าไปเลยนะครับหรือว่า Blade Dancer มืดนะเพื่อนๆที่มี Blade Dancer มืดก็คือตัวเดียวกันนะครับ นี่ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของการทำให้เกิดคิโคโชนะแล้วฝั่งศัตรูก็เนี่ยติด glancing เห็นไหมฮะโลโบก็เพิ่ม Attack Bar ลำบากเลยนะเพราะว่าติด glancing ไปด้วยนะเนี่ยฮะแดม damage ก็จะทำยากด้วยเพราะเขาติดดาบหักนะครับ แต่เกมนี้ชุนหลีจะหลับนานสักนิดนึงนะ <laughs> ชุนหลีหลับนานสักหน่อยนะครับ นี่ฝั่งนู้นก็เลือกที่จะ bet เลยนะ bet ก็คือแบบว่าเอ้ยโอเคลองลุ้นกับลองเสี่ยงกับจังหวะนี้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ นี่แมวน้ำก็วิ่งไปเตะเรื่อยๆนะครับใช้งานได้ดีนะ นี่ครับติด glancing นะทำเอฟเฟกต์ยากเลยนะครับการติดตีฉลับเนี่ยมันทำให้แบบการติดเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยมันจะไม่หลายๆอย่างเนี่ยมันจะไม่ติดนะครับเอฟเฟกต์ส่วนมากด้วยนะ และนี่ก็นี่ครับตามเตะเข้าไปนะทำจังหวะในเกมนะครับตึ๊บๆนี่ ก็เห็นไหมฮะโอ้ทำเป็น stun นี่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะโอ้ตัดจังหวะได้สวยเลยทีเดียวนะครับ อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับลองดูกันนะอันนี้มีนักคั่วกาแฟมาด้วยนะครับฝั่งนู้นได้เปิดก่อนนะเกมนี้นะครับให้ฝั่งนู้นได้เปิดก่อนแล้วแวมเราน่าจะไม่สวนนะนี่แวมใจดีนะฮะไม่สวนนะครับ Light of Dragon ยิงครับปุ๊บปุ๊บลบ Attack Bar ลบ buff ด้วยนะครับเนี่ยโดน <laughs> คั่วกาแฟนะ <laughs> โดนคั่วกาแฟนะครับเนี่ย extraction นะ extraction ก็เป็นท่าหนึ่งที่ ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยปุ๊บปุ๊บอันนี้โชคดีได้ EH ด้วยนะเนี่ยโดน Twisted Kick <laughs> ชุนหลียังไม่ทำอะไรเลยนี่นะเกมเนี้ย <laughs> เอาละเดี๋ยวอันนี้ก็เล่นกับอีกเกมหนึ่งนะครับกับคุณฟุกุรูนะขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าจังหวะในเกมค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ทำให้เห็นประโยชน์ของเจ้าตัวชุนหลีมืดได้ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับผมก็หยิบฮาร์กมาเลยว่าผมกะว่าเอ้ยต้องเจอโลโบแน่อะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ดาโคมาด้วยนะครับ เนี่ยก็จังหวะของทีมของคุณฟุกุรูก็จะเป็นการที่แบบเอ้ยทำ stun ใช่ไหมทำ stun เสร็จแล้วก็ให้ลิชเนี่ยเป็นตัวที่แบบเอ้ยจัดการในการที่แบบเอ้ยถ้าฝั่งผมได้ turn จากการ stun หรืออะไรอย่างเงี้ยลิชมันก็จะขึ้นมาเติมเกมเลยนะครับ เนี่ยแต่เกมนี้ก็ถือว่าแวมไฟเราก็ดึงดันอยู่ระดับหนึ่งทีเดียวนะถือว่า <laughs> ดื้อดึงไม่ยอมตายครับคิโคโชนะครับผมก็คิโคโชเข้าไปก็จะเป็น ดาบหัก glancing อะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยแล้วก็พอมีฮาร์กด้วยอย่างเงี้ยเราทำเป็นแท้งใช่ไหมเนี่ยก็ทำให้เจ้าตัวชุนหลีมืดเราเนี่ยโอ้โหก็น่าที่จะดึงดันต่อความตายนะ <laughs> แล้วก็มีแวมไฟในการคอยเติมเกรดให้เรื่อยนะครับแล้วนี่ก็เตะทะลุไปนะครับทะลุ def hit สุดท้ายเห็นไหมฮะ5,000อันนี้คือแบบไม่ใช่สาย attack ก็ยังถือว่าเตะแรงได้นะครับ เนี่ยจังหวะนี้ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าแบบเนี่ยเริ่มโดนเจาะ <laughs> เจ้าตัวชุนหลีมืดเริ่มโดนเจาะแต่เราทำเป็นแท้งมานะครับก็ อดทนลุยไปแล้วก็เอาฮาร์กเนี่ยค่อยๆละเลียดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่แวมก็ยังไม่สวนนะนี่นะครับแต่เกมนี้ลุ้นอยู่นะครับก็สนุกเล่นเล่นสนุกนะครับเล่นค่อนข้างสนุกนะ ก็จะลุ้นกันในจังหวะที่แบบว่าเอ้ยชุนหลีถ้าชุนหลีผมตายเมื่อไหร่ก็คือน่าจะจบเกมอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ พอเล่นแล้วมันก็เป็นตัวที่เอาไว้ลุ้นได้ระดับหนึ่งนะหมายถึงว่าลุ้นในเชิงที่แบบว่า เราจะเล่นพวกจังหวะที่ทำ damage หรือว่าจังหวะสวนก็จะได้นะฮะเนี่ยแล้วพอคิโคโชได้ออกเนี่ยนะฮะการใช้คิโคโชเนี่ยคือพอมันเป็นตัว monster ที่มันมีการลบ มาก่อนด้วยเนี่ยมันก็ทำให้แบบเอ้ยเหมาะสมกับเอฟเฟกที่เป็นตัว stun ด้วยนะก็สามารถใส่ rune Despair มาได้นะครับค่อนข้างดี นะครับ ปึ๊บนี่ก็ ทำการจัดการลุยเข้าไปนะครับเนี่ยแล้วก็เริ่มกู้เกมกับลาคุนี่ก็ทำให้แบบไอ้จังหวะของเกมเนี่ยของเราเนี่ยจะ มีความราบรื่นมากขึ้นนะเพราะว่า มันก็ทำการแบบวิด heal ล้าง buff อะไรให้เราประมาณนี้นะครับเนี่ยเรา EX จังหวะนี้คือแบบว่าลาคุนี่แสบมากนะครับเนี่ยทำตัวซะ เจ้าน้องลาคุนี่กับแวมไฟก็ได้เป็นตัวที่ฮิตมากในSpecial League นี้ นะครับ นี่โอเค ขอบคุณคุณฟุกุรูนะครับที่มาเล่นด้วยกันนะครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่มีตัวนี้นะวิลิซ่านะหรือว่าชุนหลีมืดนั่นแหละนะตัวนี้ก็เป็นตัว support ที่ถือว่าดีมากๆเลยนะแล้วก็ความสามารถของมันเนี่ยมันเป็นตัวที่มันลบได้นะครับด้วยท่าคิโคโชท่านี้ก็คือว่าลบออกไปเสร็จแล้วเนี่ยก็จะยังทำให้ติด glancing กับดาบหักด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าโอ้โหเป็นการตัด damage ที่ดีมากเพราะว่าเวลาศัตรูจะมาจังหวะสวนอย่างเงี้ยโอ้โหก็เรียกได้ว่าเสียกำลังเสียพลังในการที่จะสวนทางฝั่งเราค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ก็แล้วตัวนี้สามารถที่จะทำ damage ได้จากท่า2ด้วยคือต่อว่าจะเป็นแบบไม่ใช่ตัวที่ มี attack ที่มากก็ตามนะครับก็ ยังเป็นตัวที่สามารถเตะทะลุหรือว่าทำ damage ทะลุ def ได้แล้วก็ตัดจังหวะในเกมได้ด้วยการลด attack bar เหลือ0ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีท่าหนึ่งในการลด attack bar ได้ด้วยนะตัวนี้ก็อันนี้เอาให้ดูทั้งแบบที่เป็น Swift แล้วก็แบบที่เป็น ทั้ง stun ให้ดูแล้วนะครับ ทั้ง 2 แบบก็ใช้ได้ดีเช่นกันนะ crit rate ก็อาจจะไม่ได้ต้องว้าวมากขนาดนั้น สามารถเล่นเป็น damage ได้ด้วยนะครับผมในทีมนะถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นแบบทีมแบบเจาะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบลบ buff อย่างเงี้ยตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ก็น่าจะดีมากนะครับก็คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เพื่อนๆถ้าเกิดว่าจะเอาไปเล่นมันๆนะโดยเฉพาะใน Special League ในรอบนี้ก็เหมาะสมนะครับก็อย่าลืมนะครับผมก็เติมถูกเติมไวนะผมเติมกับ Powerpay นะ Powerful Payment นะครับทุกการเติมเนี่ยก็จะเข้าไปที่ Store ไทยด้วยนะครับแล้วก็บริการรวดเร็วนะครับผมเป็นมืออาชีพนะก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าอยากให้รีวิวตัวไหนใส่ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย